มีปัญหาทำคลิปวิดีโอถ่ายมาแล้วมันไม่ชัด จะทำยังไงให้มันชัดเปรี้ย ที่สำคัญทำได้ฟรีบนออนไลน์ รีบดูคลิปนี้ด่วนเลยจ้า ใครที่มีปัญหาถ่ายวิดีโอมาแล้วไม่ชัดนะคะ แต่ไม่รู้จะทำยังไงวันนี้พี่เมลีจะพาไปดูการใช้งานปรับสเกลนะคะ วิดีโอของเราให้ชัดเปรี้ยมีคุณภาพใน CapCut นะคะ ที่สำคัญฟรีด้วยรวมถึงถ้าเกิดใครมีรูปแล้วมันไม่ชัดเนี่ยก็สามารถดูได้นะคะ ใครที่ใช้งาน CapCut อยู่รับรองได้ประโยชน์อย่างแน่นอนจ้าสำหรับใครที่เพิ่งดูครั้งแรกนะคะ พี่เมลีแนะนำให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบ และพี่เมลีทำ timestamp ไว้ด้านล่างสามารถไปกดทบทวนในช่วงที่เราสนใจได้เลย เครื่องมือที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นตัวตัดต่อวิดีโอเป็น CapCut ซึ่งหากใครยังไม่เคยรู้ว่าจริงๆ แล้วเนี่ย CapCut เนี่ยสามารถตัดต่อผ่านมือถือก็ได้ ตัดต่อผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่า พี ซี ของเราก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้ Windows หรือใช้ Mac นะคะ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญก็คือมันสามารถใช้งานออนไลน์ได้ด้วยนะจ๊ะที่รัก ซึ่งเวลาที่เราใช้งานนะคะ ถ้าเรามีบัญชีเดียวกันเนี่ยเราสามารถเชื่อมได้หมดเลยนะ ทั้งในคอมพิวเตอร์ก็ได้มือถือก็ได้หรือแม้แต่กระทั่งออนไลน์ก็ได้นะคะ พี่เมลี่มีเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงให้ทำแบบนี้ลองดูคลิปจนจบจะได้คำตอบค่ะ ส่วนใครใช้มือถือก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะ พี่เมลี่มีวิธีทำให้ด้วยเหมือนกันค่ะ หลายคนอาจจะ เอ้าพี่คะมันใช้งานยังไง หนูเพิ่งเคยใช้งานครั้งแรกมันมีด้วยหรือนะคะ มีค่ะ เข้ามาที่ Google นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า CapCut ออนไลน์นะคะ พิมพ์ไปแบบนี้เลย เพื่อนๆจะเจอเครื่องมือ CapCut ขึ้นมาอันแรกนะคะ จะเป็น capcut dot com สัญลักษณ์แบบนี้นะ กดเข้าไปตึ้งเพื่อนๆสามารถล็อกอินได้ด้วยอีเมลนะคะ หรือ Facebook หรืออื่นๆได้ ส่วนใครทำแล้วนะ เดี๋ยวไปดูวิธีการด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่ต้องการปรับขนาดของวิดีโอนะคะ เวลาที่เพื่อนๆเข้ามาใน CapCut เรียบร้อยแล้ว ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าอันเนี้ยทำผ่านเบราว์เซอร์หรือว่าทำผ่านอินเทอร์เน็ตนั่นเอง นั่นหมายความว่าเพื่อนๆจะต้องใช้ CapCut ออนไลน์นะ เข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะ เพื่อนๆสังเกตเมนูฝั่งซ้ายมือของเรานะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ มาตรงที่เครื่องมือเมจิกค่ะ กดเข้ามาเลยปุ๊บ ทีเนี้ยเพื่อนๆเลื่อนมานะคะจะมาเจอเครื่องมือ อัพสเกล วิดีโอ ซึ่งถ้าสมมติอนาคตไม่เจอเนี่ยเพื่อนๆสามารถค้นหาได้นะ หรือไม่งั้นก็มาเกี่ยวกับสำหรับวิดีโอก็ได้นะคะอืมกดจิ้มเข้าไปเลยแช่ดำเพื่อนๆจะเจอหน้าตาแบบนี้ค่ะ วิธีการก็ค่อนข้างง่ายนะคะ ก็คือเราเนี่ยสามารถดึงไฟล์จากคอมพิวเตอร์ของเรา ทีนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงว่า พี่คะแล้วถ้าเกิดหนูฝากไว้ใน Google Drive หรือว่าจากในช่องทางอื่นๆได้ไหมไม่ได้เก็บไว้ในคอมอย่างเดียวได้หรือเปล่าคำตอบคือได้นะคะ เวลาที่เพื่อนๆจะ ปรับขนาดวิดีโอเนี่ยหน้าที่ของเพื่อนๆคือเลือกวิดีโอที่เราต้องการปรับขนาดโดยเรามาอัปโหลดตรงนี้ก็คือเอามาจากในเครื่องของเราในคอม แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้อยู่ในคอมในเครื่องของเราเนี่ยให้เพื่อนๆมากดตรงจุดสามจุดเนี่ยจะเห็นว่ามีทั้งในพื้นที่ก็คือที่เราฝากไว้กับ CapCut เฮ้ยหลายคนไม่รู้นะว่าเขาแจกพื้นที่ฟรีเนี่ยไปตามดูคลิปพี่เมรีได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะเก็บไว้ใน Google Drive อ่ะไว้ใน Dropbox เนี่ยก็สามารถไปเลือกตำแหน่งนั้นๆ แล้วก็เลือกวิดีโอได้เลยค่ะ เดี๋ยวรอบนี้พี่เมรีขอสาธิตเป็นตัวในเครื่องก่อนแล้วกันนะคะ พี่เมรีก็กดอัปโหลดค่ะ สมมุตินะคะ พี่เมรีก็ไปเลือกคลิปวิดีโอมาหนึ่งคลิปนะคะปุ๊บเราก็ให้ระยะเวลาเขาเนี่ยอัปโหลดวิดีโอเข้าระบบสักครู่หนึ่งนะคะ ทีเนี้ยความละเอียดมันก็คือจากเดิมเนี่ยมันจะเป็นไซส์นี้นะคะ เพื่อนๆดูนะ ความละเอียดจะเป็นธรรมดานะคะ ก็คือแบบ เอส ดี ปกติ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆอยากได้เฮ้ยมันให้ให้ภาพมันละเอียดขึ้นอีกเนี่ย เพื่อนๆก็คือแค่อัพเสร็จนะคะ แล้วระบบจะทำให้เลยโดยความละเอียดเนี่ยเขาจะเอาคูณสองจากไฟล์ต้นฉบับที่เรามี นั่นหมายความว่าเฮ้ยถ้าเกิดวิดีโอมันเล็กมากๆเนี่ยเขา upscale ให้แล้วมันก็อาจจะได้แบบชัดขึ้นมาเป็นสองเท่าตัวเนาะแต่ว่าจะชัดเปรี้ยแบบ โฟร์ เค เลยไหมเนี่ย <laughs> อาจจะไม่นะคะ เพราะว่ามันแค่คูณสองนะ หลังจากนั้นค่ะหน้าที่ของเราก็คือกด upscale แค่นั้นเอง แท้แดมอ่ะก็รอเวลาสักครู่หนึ่งนะคะ ทีนี้ค่ะเพื่อนๆสามารถเช็คได้เนาะว่าเนี่ยคุณไปดูภาพต้นฉบับซิว่ามันชัดแค่ไหน กับภาพที่เรา upscale ให้นะคะเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถดูได้ถ้ากดดูต้นฉบับเนี่ยแล้วก็มากดเล่นตรงนี้นะคะ มันก็จะชัดในระดับหนึ่ง อ่ะอันนี้ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากดูการเปลี่ยนแปลงเนี่ยค่ะ ก็มากดตรงนี้นะปุ๊บเอาต้นฉบับออกอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะคะ อืมมีความชัดขึ้นนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเราโอเคแล้วนะคะ เพื่อนๆก็แค่กดส่งออกได้เลยปุ๊บอ่าส่งออกเสร็จแล้วไปอยู่ที่ไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะว่าเราจะไปตัดต่อใน CapCut เลยในทันที หรือเราจะแชร์ไปยังที่อื่น หรือว่าเราจะดาวน์โหลดเก็บไว้นะคะ โดยพี่เมรีเนี่ยจะดาวน์โหลดเก็บไว้ใช้งานก็แค่กดดาวน์โหลดตรงนี้แค่นั้นเองค่ะ แล้วก็ไปหาที่เซฟไฟล์นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าอันเนี้ย รวมอยู่ในวิดีโอที่ใช้บ่อยอ่ะแล้วก็ไปเลือกตำแหน่งตำแหน่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็กดเซฟค่ะ ทีนี้นะคะ เพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้พี่คะปรับวิดีโอเนี่ยมันนอกจากจะชัดแล้วมันจะช่วยอะไรเราได้อีกนะคะ ตัวเนี้ย CapCut เขาใช้ตัว เอ ไอ นะมาช่วยปรับขนาดของเราให้มันดีขึ้นนะคะ โดยเขาบอกว่าเฮ้ยมันจะแก้ไขสีด้วยนะทำให้คุณภาพของวิดีโอของเราเนี่ยดูเป็น professional มากยิ่งขึ้นนะคะ professional looking นะคะ นั่นหมายความว่า หนึ่ง คมชัด สอง มีการปรับแสงนะคะ แล้วก็คุณสมบัติอื่นๆเนี่ยให้มันดีมากขึ้นสวยงามมากขึ้นนะคะ ซึ่งมันจะมีความแตกต่างกับการปรับขนาดวิดีโอนะคะ ซึ่งใครงงอ่ะตามดูกันต่อเลยค่ะว่า <laughs> มันแตกต่างกันยังไงเนาะ สำหรับตัว CapCut ในมือถืออ่ะจริงๆอ่ะก็ทำได้นะคะ แต่ว่าเขาอ่ะจะไม่ได้ใช้ตัว เอ ไอ ช่วย สมมุติว่าถ้าเพื่อนๆอยากที่จะทำจริงๆเดี๋ยวพี่เมรีแนะนำแบบนี้นะคะ เราเปิดวิดีโอของเรามาแล้วเรากดจิ้มจนมันขึ้นกรอบสีขาวแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆดูแถบเมนูด้านล่างนะ กดเลื่อนมาเรื่อยๆเลยค่ะ จนมาเจอคำว่าคุณภาพวิดีโอ เอช ดี แบบนี้นะคะ ก็กดจิ้มเข้าไปค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆจะแบบให้มันเปรี้ยมากๆอย่างเงี้ยมันก็จะติดคำว่าโปรนะ ดังนั้นนะคะ วิธีที่จะแก้ไขสำหรับคนที่อยากใช้งานฟรีอยู่ให้มาตรงปรับแก้นะคะ แล้วเพื่อนๆมาตรงทำให้คมชัด ซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนๆก็ลากได้ตามความเหมาะสมเลยนะคะ ว่าเราจะให้คมชัดแค่ไหน ทีเนี้ยถ้าสมมุติว่าไฟล์มันเล็กมากๆ หรือว่ามันไม่ละเอียดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องทำการปรับซ้ำหลายๆครั้งนะคะ หรือลองใช้เป็นออนไลน์แบบที่พี่เมลีแนะนำดูเสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กดติ๊กถูกโดยเพื่อนๆเลือกปรับใช้ทั้งหมดกับทุกวิดีโอของเราที่เราใส่ไปได้นะอย่างสมมุติว่าเรามีสามวิดีโอเนี่ยสามไอสาม footage นะคะ หรือว่าไอวิดีโอที่เราถ่ายมาตอนแรกเล็กๆเนี่ยสามอันประกอบกันเพื่อนๆก็สามารถกดปรับใช้ทั้งหมดได้เหมือนกันนะคะ แต่เนี่ยในตัวอย่างพี่มะลิทำให้ดูเป็นแค่วิดีโอเดียวก็เลยไม่ได้เลือกให้ดูนะคะ เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูกแค่นี้เองค่ะ ลองดูนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากให้มันคมชัดมากๆแล้วใช้งานในมือถือนะคะ ก็จะติดตรงคำว่าโปรเนาะถามว่ามันปรับได้ถึงขนาดเท่าไหร่นะคะ ก็คือเมื่อกี้พี่เมลีพาไปตรงปรับแก้ แต่ว่าถ้าเกิดใครสะดวกในเรื่องเงินหรือแบบอืมนะคะ ฉันใช้โปรอยู่แล้วก็มาตรงคุณภาพของวิดีโอนะคะ แล้วเพื่อนๆก็เลือกตรงคุณภาพตรงนี้ค่ะ จาก เอช ดี นะ ทีนี้นะคะเพื่อนๆก็เลือกมาได้เลยเลือกได้จนสุดนะคะ เป็น ยู เอช ดี ก็คือแบบชัดเปรี้ยเลยนะคะ อันนี้ก็คือต้องเสียตังค์นะ ลองไปพิจารณาทางเลือกดูนะคะว่าสะดวกแบบไหน ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะพี่คะ แล้วถ้าสมมติว่าตอนที่ส่งออกเนี่ย หนูไปเลือกให้มันคมชัดได้ไหมแบบอย่างนี้นะคะ สมมติว่ากรณีที่เราปรับตรงนี้แล้ว แต่ว่าเราไม่อยากไปแบบเสียตังค์ให้เขา <laughs> นะคะ เราจะทำยังไงได้บ้างอะกดตรงเนี้ยกดส่งออกใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยแล้วเราแบบเฮ้ยอยากเวอร์วังอยากให้มันชัดมากอะพี่มิลลีลองทำให้ดูนะ ทีเนี้ยก็ได้แหละ แต่ถ้าต้นฉบับของคุณเนี่ยมันไม่ชัดเอาซะเลย หรือว่ามันมันปรับแล้วอะแบบก็ปรับได้ดีในระดับหนึ่งแต่คุณจะเอาแบบโหให้มันชัดเปรี้ยแบบ โฟร์ เค เหมือนในดูหนังเลยเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะไม่เห็นความแตกต่างนะ <laughs> เนี่ยค่ะเออดังนั้นเนี่ยการที่เราจะถ่ายต้นฉบับเนี่ยให้มันชัดก็น่าจะดีกว่าเนาะแต่ถ้าเกิดมันไม่ชัดเนี่ยก็ลองไปปรับดูตามวิธีที่พี่เมลีแนะนำก่อนนะคะทีนี้หลายๆคนอาจจะงงว่า อ้าวพี่คะ เดี๋ยวก่อนนะคะ คือมันมีแบบ up upscale วิดีโอกับปรับขนาดวิดีโอมันมีความแตกต่างกันยังไง <laughs> แตกต่างค่ะ ไอตัวที่ปรับขนาดวิดีโอเนี่ย เราสามารถทำใน capcut pc ได้ปกตินะคะ คือไม่ต้องมาทำออนไลน์ นั่นหมายความว่าเราอะค่ะ มีวิดีโอเป็นทรงใดทรงหนึ่งอยู่แล้ว แล้วเราไปปรับเป็นทรงอื่นๆ อย่างเช่นเนี่ย เฮ้ย คุณทำวิดีโอเป็นแนวนอนมานะ แต่ว่าคุณจะไปทำลง TikTok เนี่ยมันต้องเป็นแนวตั้ง เป็นแบบอื่นๆเนี่ยค่ะ เราถึงจะใช้เครื่องมือปรับขนาดวิดีโอคนละแบบกันนะคะ ซึ่งก็หลักการเดียวกันนะคะ ก็คือแค่กดอัปโหลด ถ้ามาจากคอมของเรา หรือมากดในพื้นที่ ที่เราเก็บไว้ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราอะมาเลือกสัดส่วนว่าเราจะเอาไปใช้ช่องทางไหนเนาะ เป็นแนวตั้งก็จะใช้เป็น เก้าต่อสิบหก จะเห็นว่า อัพสเกล คือทำให้มันชัดเปรี้ยมากขึ้น แต่ปรับขนาดเนี่ยก็คือเปลี่ยนไซส์นะคะ เดี๋ยวพี่เมรีทำให้ดูนะคะ ก็กดอัปโหลด แล้วก็เลือกไปได้เลย อย่างสมมุติว่าพี่เมรีเนี่ยเอาเป็นวิดีโอเดิมแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นตัวก่อนปรับขนาดนะคะ ปึ๊บ มากดเลือกเข้าไป ทีนี้นะคะเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่า อ๋อ สัดส่วนเดิมเนี่ยมันเป็นแนวนอนนะ แต่ว่าฉันอยากเอาไปทำแนวตั้งนะคะ เพื่อนๆก็กดเลือกเป็นแนวตั้ง มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถกด ให้มันขึ้นกรอบได้นะคะ แล้วก็ลากมุม เอ้ย จะเอาเต็มเลยไหมนะคะ หรือเอาแค่ไหน อันเนี้ยเพื่อนๆลองดู แล้วก็มากดพรีวิวตรงนี้ได้ค่ะ ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเฮ้ยไม่โอเคนะ เราก็กดย่อมุมขยายได้ เห็นไหมคะว่ามีความแตกต่างระหว่างปรับขนาดกับ อัพสเกล นะ ซึ่งถามว่ามันทำไซส์ไหนได้บ้างก็เนี่ยทุกไซส์ที่เขามีให้นะคะ เพื่อนๆใช้ช่องทางไหนเพื่อนๆก็แค่ไปกดนะคะ นอกจากนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำแล้วเราอยากปรับพื้นหลังด้วยก็ได้นะ ก็มาเลือกตรงพื้นหลังนะคะ ไปเลือกพื้นหลังเอาเป็นสีอื่นก็ได้นะคะ อย่างเช่นพี่เมรีเอาเป็นพื้นหลังเป็นสีขาวนี่มันก็จะกลายเป็นสีขาวให้นะคะปึ๊บอาจจะลากตำแหน่งตำแหน่งอะไรแบบเนี้ยก็ได้เลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆลองไปปรับใช้งานดูนะคะ เสร็จแล้วทำยังไงสมมุติว่าเราโอเคซิกแลตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คือส่งออกอีกครั้งหนึ่งนะคะปึ๊บส่งออกแล้วก็ไปดูว่าเราจะเก็บไว้ในที่ตรงไหนของเครื่องเรานะคะ หรือจะไปแชร์ใน Google Drive ในอะไรใดๆก็แล้วแต่เลยนะคะ ค่ะอย่างในกรณีที่เราใช้ capcut pc นะคะ หรือว่า capcut ในคอมพิวเตอร์เนี่ย เวลาที่เราส่งออกคลิปมาค่ะ เขาก็จะมีให้เราเลือกเลยว่าเนี่ย original เราตัดแบบไหนนะคะ อย่างสมมติในกรณีเนี่ยพี่เมรีตัดเป็นทรงสี่เหลี่ยมแนวนอนเพื่อที่จะใช้ลงใน YouTube นะคะ เขาก็แปลงมาให้เลย เฮ้ย สมมติว่าคุณจะใช้ใน TikTok นะเนี่ย ไม่ต้องเสียเวลาทำ แต่ประเด็นคือ <laughs> ถ้าเกิดว่าจะเอาพวกนี้ด้วยคุณก็ต้องซื้อโปรแค่นั้นเองนะคะก็ลองดูนะว่าเพื่อนๆจะใช้เทคนิคการปรับขนาดวิดีโอนะคะ หรือจะให้ capcut เขาทำให้อัตโนมัติแบบนี้ ขึ้นอยู่กับความง่ายความสะดวก และก็งบประมาณในกระเป๋าของแต่ละคนนะคะ